ท่านผู้ชมครับในที่สุดแล้ว US Government Shutdown นะครับหรือการ shutdown รัฐบาลของสหรัฐก็เกิดขึ้นจนได้ ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดเอาไว้นะครับไม่ได้ผิดแปลกอะไรหรอกนะครับ ดูว่าจะยืดยาวสักกี่วันเท่านั้นเองทีนี้ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ในการประชุมสภาคองเกรส การประชุมวุฒิสภานะครับที่สุดแล้วเนี่ย วุฒิสภานะครับลงมติ ห้าสิบห้า ต่อ สี่สิบห้า เสียงนะครับ คัดค้านร่างกฎหมายงบประมาณนะครับขยายการให้เงินทุน หนุนรัฐบาลกลางของสหรัฐ นะครับ เสียงเนี่ยไม่ถึง หกสิบ เสียงขั้นต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยกฎหมายงบประมาณฉบับนี้ก็ ไม่ผ่าน นะครับไม่ผ่านสภา ขณะเดียวกันเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยฝากฝั่งพรรคเดโมแครตนะครับซึ่งเป็นตรงข้ามกับเรพับลิกันเนี่ย เดโมแครตกำลังทำตามคำขู่ของทรัมป์ที่ขู่ว่าจะปิดรัฐบาล นะครับ หลังจากที่ข้อเสนอของเดโมแครตเขาเนี่ย เสนอไปแล้วทรัมป์ไม่ทำตามพูดง่ายๆทรัมป์ไม่ทำตามพรรครีพับลิกันไม่ทำตามเรื่องของมาตรการดูแลสุขภาพ ที่ใช้ใส่เข้าไปในร่างกฎหมายงบประมาณฉบับนี้นะครับทีนี้ หลังจากที่มันเกิดขึ้นเรียบร้อยวุฒิสภาไม่ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ นะครับ แน่นอนนะครับ มันก็เกิดการปิดของหน่วยงานรัฐบาล ตามมาเพราะไม่มีงบประมาณนะครับ ตอนเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันพุธ บ้านเขา ก็ตรงกันสักสักสักสิบเอ็ดโมงเศษๆเกือบเกือบเที่ยงบ้านเราที่ผ่านมา เกิดขึ้นจนได้ US Government Shutdown นะครับ เอ่อ พวกงานกิจกรรมบางอย่างเช่น ภารกิจอวกาศของ นาซา นะครับ การปราบปรามผู้อพยพของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ งานด้านสาธารณสุขบางส่วน ขององค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ นะครับ งานทางด้านกระทรวงเกษตรของสหรัฐ ยู เอส ดี เอ เนี่ย อันนี้ที่เป็นงานเกี่ยวข้องเรื่องของความมั่นคงหน่อยเนี่ย จะดำเนินต่อไปนะครับในช่วงภาวะที่รัฐบาลเผชิญหน้ากับภาวะชัตดาวน์ นะครับ นอกนั้นปิดหมดเลยนะ ทีนี้มีรายงานเพิ่มเติม ซี เอ็น เอ็น รายงานนะครับว่าการเตรียมการปิดหน่วยงานกระทรวงคมนาคมสหรัฐเนี่ยนะครับ ทางด้านของกระทรวงคมนาคมเนี่ย พนักงานของสำนักงานการบินแห่งชาติหรือ เอฟ เอ เอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน จะต้องถูกพักงานชั่วคราว นะครับ หากเงินทุนรัฐบาลหมด ลงในเวลาเที่ยงคืนก็หมดไปแล้วนะครับ รวมถึงเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนเนี่ย จะต้องทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง จนกว่าการปิดหน่วยงานจะสิ้นสุดลงโอ้โหนี่ ล่าสุดมีรายงานจากทรัมป์นะครับบอกว่าเตือนนะกึ่งขู่กึ่งเตือนบอกว่า สมาชิกสภาคองเกรสทั้งหลายนะครับที่ อยู่สังกัดพรรคเดโมแครตเนี่ยการปิดทำการของรัฐบาลกลางในเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จะทำให้รัฐบาลของเขาเนี่ย ดำเนินการในสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ รวมถึงการปิดโครงการสำคัญต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปเนี่ยนี่เป็นการเกิดภาวะ US Government Shutdown ในรอบเกือบๆเจ็ดปี รอบที่ผ่านมาล่าสุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ ปี สองพันสิบแปด ปิดไป สามสิบสี่ วัน ในสมัยโดนัลด์ทรัมป์นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ตอนนั้นเกิดช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ไปถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมปี สองพันสิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ประเด็นตอนนั้นคือตกลงกันไม่ได้ ไม่ลงรอยกันระหว่างสภาคองเกรสสองพรรคเรื่องของมาตรการในการสร้างกำแพงกั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐเม็กซิโก ทีเนี้ยปีนั้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมคือไอ้ US Government Shutdown เนี่ยนักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้แล้วล่ะแต่ว่าปีเนี้ยเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเปราะบางนะครับที่ผมมาอัปเดตให้ล่าสุดนะเป็นเพจ Facebook สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับบอกว่าระหว่างที่สภาสหรัฐยังไม่อนุมัติงบประมาณประจำปีนะครับบัญชี Facebook นี้จะไม่มีการอัปเดตโดยสม่ำเสมอจนกว่ารัฐบาลจะกลับมาทำงานเป็นปกติ เว้นแต่จะแจ้งข้อมูลเร่งด่วนด้านความปลอดภัยและความมั่นคง ส่วนด้านล่างเขียนว่า ในช่วงเวลานี้บริการหนังสือเดินทางและวีซ่านัดหมายไว้ล่วงหน้า ทั้งในสหรัฐรวมถึงที่สถานทูต และสถานกงสุลสหรัฐในต่างประเทศ ยังเปิดดำเนินการตามที่สถานการณ์อำนวย แต่ว่าบัญชีโซเชียลมีเดียหยุดทั้งหมด เดี๋ยววิเคราะห์ให้ครับคือ